สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาชวนทำแซลมอนพร้อมเคล็ดลับความอร่อยแล้วก็ทำอย่างไรให้แซลมอนของเราไม่คาวค่ะก่อนอื่นไปล้างน้ำก่อนนะคะแม่ก้อยล้างน้ำเปล่าธรรมดานี่แหละนะคะทุกคนเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาเลาะเอาหนังเขาออกนะคะทำแบบนี้เลยนะคะคือง่ายมากๆเลยเนาะนี่ค่ะเลาะออกไปเลยนะแล้วเราก็จะมาดึงนะคะมันจะมีก้างติดมาเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อนๆค่อยๆดึงแบบใจเย็นนะคะใช้กระดาษทิชชู่ซับให้แห้งนะคะเพื่อลดความคาวของตัวเจ้าแซลมอนนั่นเองนะคะทุกคนเนี่ยเราก็ซับๆไปนะคะใช้ใบตองรองแบบนี้เนาะแล้วก็นะคะเดี๋ยวเราจะมาหั่นกันก็ดึงออกนะคะพวกก้างที่เขาโผล่มานะคะทุกคนบางทีที่ร้านเขาก็ไม่ได้เอาออกให้เราเนาะค่อยๆดึงแบบใจเย็นไปนะคะถ้าดึงแรงเกินไปเนี่ยเนื้อแซลมอนของเราก็จะฉีกออกไม่สวยนั่นเองนะคะแล้วก็จะดึงออกเท่าที่ดึงได้นะคะแล้วเวลาที่เราหั่นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเจอเขาอีกนะคะแล้วเราก็ค่อยดึงออกเนาะเสร็จแล้วค่ะเราก็จะเตรียมหั่นกันเลยนะคะวันนี้แซลมอนของเราซื้อมาชิ้นเล็กๆค่ะเพื่อนๆชิ้นนี้ก็อยู่ที่100กว่าบาทนะคะพอบ้านเขากินคนเดียวก็อิ่มพอดีเลยนะคะสำหรับชิ้นน้อยๆแบบนี้เนาะเสร็จแล้วเราก็จะมาหั่นใส่จานนะคะวันนี้แม่ก้อยนะคะทำเป็นแบบน้ำดองนะคะซึ่งน้ำดองอ่ะเป็นน้ำดองสำเร็จรูปของแอโร่นะคะซื้อมาเป็นขวดใหญ่ๆเลยเนาะแต่ว่าแม่ก้อยจะนำมาต้มอีกรอบนะคะเพื่อนๆโดยการใช้น้ำเปล่าลงไปผสมสักนิดนึงนะคะแล้วก็ใส่น้ำตาลเพิ่มนะคะทุกคนซึ่งรสชาตินะมันก็ดีอยู่แล้วแต่ขึ้นอยู่ที่ความชอบเนาะเหมือนพ่อบ้านนะคะจะติดน้ำดองของเกาหลีอะทุกคนที่ซื้อแบบสำเร็จรูปมาเนาะเป็นซองนะคะซองละ49บาทแต่บางครั้งเราหาไม่มีหรือมันไม่มีนะคะแม่ก้อยก็จะใช้ตัวของแอโร่นะคะนำไปต้มเนาะต้มเสร็จแล้วนะคะใส่น้ำเปล่าผสมนิดนึงใส่น้ำตาลเพิ่มสัก1ช้อนนะคะแล้วก็ทิ้งตัวน้ำเนี่ยเอาไว้ให้เย็นนะคะทุกคนแล้วเราค่อยนำมาราดลงที่แซลมอนนะคะแล้วก็ปั่นน้ำจิ้มนะคะทานคู่กับผักแบบนี้นะคะเพื่อนๆบอกเลยว่ามันคือดีมากๆนะคะ
ว่าเราก็มาชวนเพื่อนๆปั่นน้ำจิ้มดีกว่าค่ะ
สูตรนี้บอกเลยอร่อยเด็ดมากๆนะคะมีพริกมีกระเทียมนะคะมีรากผักชีแล้วก็ต้นผักชีสัก2ต้นนะคะปรุงรสด้วยน้ำมะนาวค่ะน้ำปลาค่ะน้ำเปล่านะคะแล้วก็มายองเนสของเราสูตรนี้คืออร่อยมากนะคะเพื่อนๆผงชูรสนะคะแล้วก็ใส่ถั่วนะคะเสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลค่ะเราก็จะไปปั่นนะคะออกมาแบบนี้เลยมีปรุงเพิ่มด้วยน้ำปลาเล็กน้อยนะคะสูตรนี้บอกเลยอร่อยมากไม่ว่าจะกินกับเมี่ยงหรือกินกับแซลมอนก็เข้ากันลงตัวสุดๆค่ะ